ล็อกเป้า แอบแอบแอบมาแอบอะไรตรงนี้ <laughs> เอาล่ะสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันในแมปที่ชื่อว่า Survive the Killer กันนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับผม หลังจากที่เข้าเกมมาก็ขอสำรวจเกมก่อนแล้วกันครับผม มีคนอยู่กันเยอะแยะเลย ทำอะไรกันน่าเอาล่ะมาดูอาวุธ มีมีดดาบอยู่อันนึง กดสวมใส่ไป อะไรไม่รู้ ต่อด้วย killer เฮ้ยมีตัวเราด้วย ก็ปล่อยให้ random ไปนั่นแหละ มาแล้ว เป็นสาวน้อยเป็นฆาตกร อุ้ยมาถึงก็ขี่คอเพื่อนเลย <laughs> ไปพวกเราลุย มีล็อกเกอร์อุ้ยแอบในล็อกเกอร์ได้ด้วย <laughs> ออกไปหาคนอื่นดีกว่า เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนกันหมด เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> อยู่ตรงนั้น อุ้ยเฮ้ยทำไมแดงๆอ่ะทำไมแดงๆอ่ะ ไม่รู้ <laughs> หลบเข้าตู้ก่อนแหละ อุ้ยเฮลมี มีเพื่อนแตกอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงเล้า แขนโผล่ ไปดีกว่า อุ้ยอุ้ยอยู่ข้างล่าง ไปนะไม่นะ <laughs> อย่างวะเนี่ยยังไม่ทันจุกเลย เพื่อนเฮลมี เฮลมีอุ้ยขอบใจเพื่อน <laughs> แขนกระเพกไม่ต้องห่วงเพื่อน เดี๋ยวจะไปช่วย
Okay.
ไม่นะ <laughs> อุ้ยแล้วเพื่อนอยู่ข้างล่างลงไปไงอ่ะ มาช่วยแล้วเพื่อนอดทนไว้ ไม่นะไม่ทัน โอ้ยมีคนแตกเต็มเลย <laughs> มาช่วยแล้วเพื่อนอดทนไว้ ผมจะช่วยทุกคนเอง ผมจะช่วยทุกคนเอง <laughs> เป็น ผมว่าเราน่าจะปลอดภัยแล้วนะเพื่อน <laughs> คุมแขกกันหมดทุกคนเลย อุ้ยแดงแดงอีกแล้วแดงอีกแล้วไปดีกาอุ้ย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  อุ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เห็นนะเห็นนะ ไม่นะเสียงดังแล้วว่ะ <laughs> โอ้มาตอนไหนเนี่ย เพื่อนเฮลมี ช่วยผมด้วยผมจะแตกแล้ว ไม่ เพื่อนมาช่วยไม่ทัน ขายของขายของที่เก็บมาได้เหรอ แล้วมันเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมอ่ะขายไปก่อนแล้วกัน มาสำรวจ shop ต่อมีดาบ หลากหลายสี มีสีเยอะแยะเลย โค้ด เพื่อน <laughs> setting มาแล้วตานี้แหละขอจูแก้ตัวเอ้ยชาร์กี้ บายเพื่อน แล้วคนอื่นอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ฮัลโหล อยู่ไหนกันหมด ไหนขอสอดส่องก่อน พรีพรามเดี๋ยวแตก เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้วอยู่ตรงนี้กันหมดเลย วิ่งหนีอะไรกันมา <laughs> ก็เบรกันมาเชียว มาไหน มาแล้ว มาแล้วไปเร็วเพื่อน หนีเร็ว <laughs> เป็น อุ้ยกดหมอบได้ด้วยนะ แต่ไม่ใช่เวลาหมอบแล้วไปดีกว่า อุ้ยเข้าพุ่มไม้ได้ด้วย หมอบดีครับ แนบเนียน <laughs> แนบเนียนในพุ่งหญ้า ไหน อยู่ไหนกัน ไม่นะ ไม่นะ ไปไหนแล้ว <laughs> แอบไว้ มาเจอผมสเต็ปจุก จุกในพุ่ม ขออยู่นี่ก่อนแล้วกัน <laughs> เสียวเสียว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไปนะเพื่อนออกไป ทำไมทำแบบนี้ <laughs> เพื่อนลากมันมาทำไม ว่าเลี้ยวเฮลมี หาน้ำกันไป ช่วยด้วยเพื่อนมันมาแล้ว ไปแล้วโว้ย จุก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  จุกอย่าตามมา จุกไม่ โอ้ มันตามทันนะ เฮลมี มีใครเหลือช่วยผมบ้างไหม เพื่อนมาช่วยแล้ว ช่วยแล้วเพื่อน สวย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน โอ้โห ช่วยผมแบบนี้ แล้วผม <laughs> จุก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 ไป เออ เรียบร้อย แตก อุ้ยมีกล่องสุ่มด้วยนะ จะใช้สี่ร้อยเนี่ย ตังไหมพอ ซื้อตัวฆาตกรเหรอ ใช้โรบัก ไปก่อน แต่สวยนะ มีดอีปิก ทำไรอ่ะ สวยเฉยๆอ่ะ วี ไอ พี ก็ double jump เอาละในที่สุดก็ถึงคิวผม หมด map อะครับผม หมด map แต่หน้าตาไม่น่ากลัวเลยอ่ะ ตัวขาวจั๊วเลย ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกตายแน่ หาเหยื่อดีกว่า ข้างล่างซิข้างล่างมีอะไร อุ้ยล็อกเกอร์เต็มเลย เหยื่อเหยื่อรายแรก ตาย แตก <laughs> จะมาช่วยเพื่อนเหรอ จะไปไหนฆาตกรก็หมอบได้ ปันปันปัน <laughs> อยู่บนหลังคากันหลายคนเลย อุ้ย เดินกันว่อนเลยนะ แตก <laughs> มาแอบอะไรตรงนี้อุ้ยจุกเหรอมันสเต็ปจุก ทำอะไรกัน วิ่งไม่กลัวฆาตกรเลยนะ จะไปไหน <laughs> ตาลายไปหมดแล้วอยู่เฉยๆเหรออยู่เฉยๆเหรอ เอ เอฟ เค เหรอ จะไปไหนจุกเก่งเหรอ ฟันฟัน <laughs> ฟันรัวฟันรัว ไม่รอหรอกเพื่อน จะกระโดดไปไหนเรา อุ้ย หลบหรอหลบหรอ <laughs> มันนัวเกิน จะไปไหนเพื่อนจะไปไหนน้องสาว อุ้ย ได้มีทองป่ะ ยืนอะไรทนเดียว ท้าทายเหรอท้าทายเหรอ <laughs> แตกไป ว่าไงหวัดดีจะไปช่วยเพื่อนเหรอ อีกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดข้ามกระโดดข้าม <laughs> จุกจุก อุ้ยฟันไม่โดนเลย ผิวเหรอผิวเหรอ หืม ไปเรียกเพื่อนมาช่วยอีกหมาจะไปไหนไอตัวเขียว เรียบร้อยไป มีไหนอีก <laughs> กลายเป็นดวงวิญญาณไปซะ เจออีกคนอ้าวไปไหนแล้ว โอ้ยติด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  จะไปไหน หนีไม่พ้นหรอก เรียบร้อย <laughs> อีกหนึ่งดวง จะไปไหน ล็อกเป้า แอบแอบแอบมาแอบอะไรตรงนี้ <laughs> เห็นแวบแวบ มาทำอะไรคนเดียว เรียบร้อย <laughs> บัดนี้ จะไปไหน จะหนีไปไหนไอ้สอง ไล่สุดผมไล่สุดโอ้เยอะเยอะเยอะ ทำอะไรอุ้ยหลบบนต้นไม้ <laughs> หลบบนต้นไม้ก็มา อุ้ย ประตูเปิดไม่นะไม่นะ จะไปไหนอืมเก็บดวงวิญญาณ จะไปไหน ไม่นะจะคานออกไม่อนุญาตให้ออก กลับมานี่ไม่นะ <laughs> โอ้หนีรอดไปได้เฉย มานี่นะ โอ้จบเลย เก็บได้ไปกี่คนวะ ขายดวงวิญญาณ ก็ได้หลายดวงอยู่นะ มีดาบสีทอง ใส่ไป ล้อมรอบกองไฟ สวัสดีเพื่อน นั่งด้วยกันเหรอ ตัวเรืองแสง และเพื่อนน่าจะคานมันทำไมล่ะ มาแล้ว สาวน้อยไปฆาตกรอีกแล้ว ไปออกเดินทาง อยู่กันเต็มเลย อ้าว อะไรอ่ะ